มาที่ทำไมอ่ะ พี่ว่าพี่พูดกับทรายรู้เรื่องแล้วนะ
ทรายไม่รู้อะค่ะ ทรายรู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่หน้าคอนโดพี่แล้วอะ
กลับไปเถอะทราย อย่าทำให้พี่ลำบากใจเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะพี่วิน ทรายรู้ว่าทรายไม่ใช่คนที่พี่รักอะ แต่ทรายขอแค่รักพี่อย่างนี้จะได้ไหมคะ ขอให้ทรายได้ทำอะไรเพื่อพี่บ้างนะคะ
ทรายฟังนะ พี่ไม่ได้ต้องการอะไรจากทรายเลย เลิกยุ่งกับพี่ได้แล้ว เข้าใจไหม
แต่ทรายอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพี่อะ ทรายต้องตายแน่ๆแล้วค่ะถ้าไม่ได้เจอหน้าพี่อีกอะ
ทรายปล่อยพี่
ไม่อะจนกว่าพี่จะบอกว่าพี่จะไม่ทิ้งทรายไปอีกอะ
ทรายปล่อยพี่ ทรายปล่อยพี่ได้ยินไหมทรายปล่อยพี่
ไม่ปล่อยอะ ไม่ปล่อย
ทรายปล่อย
ทรายไม่ปล่อยอะ
ทรายปล่อย ทรายปล่อยได้ยินไหม
ไม่
นี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอทรายปล่อย
คุณวิน คุณวินครับเกิดอะไรขึ้นครับคุณวิน
ทราย ไม่มีอะไรฮะ ทรายปล่อยทรายได้ยินเปล่าทรายปล่อย
ไม่พี่วินไม่ไม่ทรายไม่ปล่อยอะ
โอเคทราย เข้าไปคุยในห้อง ทราย พี่จะไปส่งบ้าน
ทรายไม่อยากกลับบ้านอะ
นี่ทรายเป็นบ้าเหรอ พี่ทำกับทรายขนาดนี้กับพี่ชายทรายขนาดนี้ ทรายจะมายุ่งกับพี่อีกทำไม
ทรายไม่รู้อะ
ทรายทำเพื่ออะไร ทรายคิดว่าทำแบบนี้พี่จะเห็นใจเธอจะรักเธออย่างนั้นเหรอ พี่จะบอกอะไรให้นะทราย มันไม่มีทางหรอก ยอมรับความจริงซะบ้างสิ พี่ไม่เคยรักเธอเลย ได้ยินไหม ไป
พี่วินไม่ต้องรักทรายก็ได้นะคะ แต่ขอให้ทรายได้รักพี่วินอย่างนี้ได้ไหมคะ พี่วินอย่าไล่ทรายไปเลยนะคะ ทรายอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพี่ทรายต้องตายแน่ๆเลยอ่ะทรายไม่รู้จะไปไหนด้วยอ่ะ อย่าทิ้งทรายไปเลยนะพี่วินนะ พี่วินอย่าไล่ทรายไปเลยนะคะ พี่วินอย่าไล่ทรายไปเลยนะคะ
แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจ เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
พี่วินคะ
อย่าคิดนะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ จะทำให้เรื่องระหว่างเราเปลี่ยนไป เราไม่ได้เป็นอะไรกันเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
งั้นเรากลับไปได้แล้ว เดี๋ยวพี่ชายทรายจะมาตามหาทรายที่นี่ พี่ไม่อยากมีเรื่องยุ่ง นั่งแท็กซี่กลับไปเองนะ พี่ไม่อยากไปส่ง
แค่คิดที่จะลืม ยังทำไม่ไหวจะหยุดรักเธอได้อย่างไร ตอบไม่ได้เลยแค่คิดที่จะไป แต่ใจมันยังรักยังรอ แค่เธอ คนเดียวที่คิดที่จะลืม ยังทำไม่ไหวจะหยุดรักเธอได้อย่างไร ตอบไม่ได้เลยก็ไม่รู้ว่าทำไม ใจมันยังรักยังรอแต่ เธอ คนเดียวที่อยู่ในใจ สุดท้ายก็คือเธอ